พรางตัวเนียนงูหลามตัวเขื่องขดตัวพันรอบยอดเจดีย์วัดพุทธในเมียนมาทำขนลุกชาวบ้านเชื่อเป็นลางร้าย เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวสุดตะลึงเมื่อชาวบ้านพบงูหลามขนาดใหญ่ประมาณ สี่จุดห้า เมตร ขดตัวพันอยู่บนยอดเจดีย์ทองคำที่วัดพุทธแห่งหนึ่งในเมียนมาชาวบ้านหวั่นเป็นลางร้าย ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวมันออกไปปล่อยละแวกนั้น โดยคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นงูหลามขนาดใหญ่พยายามขดตัวพันอยู่รอบภายในยอดเจดีย์ทองคำในวัดพุทธเวมินซูเยล ในรัฐกชินโดยโครงสร้างเจดีย์มีระฆังล้อมรอบทำให้หลายคนบอกดูเนียนมาก หากไม่สังเกตคงไม่เห็นก่อนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามชาวบ้านเชื่อว่าการพบเห็นงูขดตัวอยู่ในยอดเจดีย์วัดครั้งนี้เป็นลางร้ายจึงรีบนำมันออกไปปล่อยนอกวัด ขณะที่เจ้าของคลิปวิดีโอเผยว่างูเลื้อยขึ้นไปถึงยอดเจดีย์นั่นเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความอดอยากและความยากจนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้เจดีย์ชเวมินซูเยแลมีสถาปัตยกรรมตามหลักพุทธศาสนาดั้งเดิมพร้อมการออกแบบที่ซับซ้อนการตกแต่งที่มีสีสัน และการใช้ทองคำเปลวโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันเพ็ญนักท่องเที่ยวมักจะล่องเรือชมทะเลสาบอินดอจีและมาเที่ยวชมวัดเพื่อไหว้สักการบูชา พุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักในเมียนมามีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและชีวิตประจำวันของผู้คนในประเทศ โดยมีเทศกาลตลอดไปจนถึงประเพณีทางสังคมที่แสดงถึงขสามเป็นชาวพุทธขณะเดียวกันชาวเมียนมายังนับถือกลุ่มศาสนาอื่นๆ รวมถึงคริสเตียนมุสลิมและความเชื่อพื้นเมืองแต่จะมีจำนวนประชากรน้อยกว่า